เปิดมากับเพาะแล้วบ่ลงไง กินข้าวเช้ามื้อนี้
เขาเถาบ่
<coughs> โอ้แสบน้อยนี่กินยังล่ะแสบ
สวัสดีพี่น้อง
มาม่า
สวัสดีป้าลุงนะลูก
ตัวมาม่ามื้อนี้เราก็ลงมาตั้งแต่เช้าๆเลยโอ้ยฝนก็สิตกเลยนะมานะฝนตกห่ำได้ยายเฮามานะ
อืม
มาฮอดนะฝนตกห่ำ
ปิดนะลูกไฟนะ
บ่ต้องปิดต้อง
ฮะ
ปิดต้อง
มันแดดเอาเลยเด่น
เป็นอะไรอย่างที่
โอ้น้องเหยียบมาแต่งตัวงามแท้มื้อนี้สิไปไส
สิไปใช้
สิไปไส
จักหน่อยสิไปนั่น
มันคอ
ล่าสุดไปลุงไงน้องเวิร์กกับผัว เอาก่อนเท่าน้องเหยียบโอ้ยว่าแล้วสิอยู่เป็นหมู่นำกันว่าซั่น ผ่านมาฮอดเดือน เอาผัวปาน้องเหยียบแล้ว
หน่อยหน่อยมันกินเนาะ
จับไป ข้าวเหนียวไป
นี่ตอบมา
สวัสดีครับลุง ข้าวเดียวเอาผัวปาน้องเหยียบนะน้องเวิร์กอันบ่ไปเอาบ่ได้
แล้วเกิดรุมรังหมูละ
เกิดน้ำลังบ่
อะไรได้
ก็ว่าแล้ว เกิดก่อนเกิดหลังบ่สำคัญ
โอ้ยแต่น้องมดเกิดลำล่างข่อยให้เอาก่อนก่อน
เอา เจ้าบ่เอาครับ
ข่อยยังไม่ได้
เราก็ไม่เขียด
เอาหมูเขียมันจะได้
ฮะ
เอาหมูเขียมันจะ
ว่าง
ไม่ยัง
แซ่บเด้อหมูแกะ แซ่บบ่
อืมใช่
ใช่ไปแล้ว น้องบีกินต้มมาม่า
ฝนตกมาแล้วเลยอ่ะ
เขาบอกมาเกิดไพ่คือของ
น้องผมแสบจักนี่
เราไปรวไปกินบ่ เลยนะขายนะผักอะไรเนี่ย หมู
หมูหมูสื่อ ตัวบักใหญ่
อืม
ชอบปัญหาชอบปัญหา จำกับหมูเนี่ยแล้วไปตอนนั้นละ
อืม
หมูส่งเคยเนาะ
หมูเขาเคย หมูเคยมาฮะ
หมูบักสู่
อืม
หมูบักสู่ยังไง เอาหมูขอบเคยเนาะ
หมูเคยต้นแต่งบ่บ่อะไร
แต่งน้ำ
เขาว่าเป็นพ่อเนี่ย บอกที่เราไม่เต็นเนาะ
อ๋อ
เดินหาเลยไม่มีคนขอกันอยู่เพราะว่าขอทำอะไรก็ได้เนาะแต่งไม่ได้ บอก
แต่งได้บ่
ขอไป ไปกับมัน <coughs> บ่ขึ้นบ่เกินนะยาย มันวิดเดือนอ่ะเด้
เอาพอไว้ซื้อบ่เป็นหยัง
อืม
กินข้าวเด้อพี่น้อง กินข้าวเด้อ เออเอาลูก กินข้าวก็มุกเขียด อืม อืม จบ ขึ้น
เจ็บจะบอก อยากกิน
กินจะ
เงียบมาที่ลงเห็นง่ายก็ไปลงทำไปลงไง
มันมาโค้ง
บ่มีงานไป งานบ้านก็เพิ่นว่า
มันโค้ง
อันนั้น
นี่นะ
คนบ่เป็นงานแล้วบ่ว่าซั่น
อืม หากมีอย่างบ่เป็นง่ายเจ้าเบา ถ้าจะเป็นแต่แรกเนาะ
บ่เป็นกับไปสอนเราบ่ได้บ่ล่ะ
อ๋อ
อารมณ์
งานบ่จวดลงไป
อิ่มเลยได้ไหมกินหนก
เองไป
เราไปตรงไปทำเด้อสองขวด
ว่ามันอืดแต่ว่าเฮ้ย
กินให้เบิดนั่น
กินไปจังไปมันสิอืด
นะ
เออไอ้อืดไปแต่ตาจวดบ่ลด
ทุกคนไหมครับ
เอ็งอิ่มเอ็งเขามาเอ็งเขาอาบน้ำเยอะ
กูเว้นไปแล้วเด้อ
มาอาบน้ำเด้อ
โดยเว้นไปเด้อ เออ
อาบน้ำดีกว่า
เออไปถ่ายเอ้ย ถ่ายของน่ะ
ถ้าอาบน้ำเลยเลย
เออเอา
ตรงไปทำกินได้ไหมเด้อ
โดยขี่ไปไว้
ตรงไปทำกิน ยังมีของ อยากไปกินลำยังมี วันข้าวหมู
ก็เราพี่น้องก็จะลาย
เอาวันลูกอ่ะ
พี่น้องก็จะลาย
ก็แกเนาะเอาบ้าน
ลุงเวียอยู่กับลุงเวียแล้วเนาะ
เรียนมามากลูกเราได้มา
ไป
เลยแหละ
แหละ
โอเคฮะ ใช่ไหม
แค่นึกว่าเนาะ
อืม
แก้แล้ว แกะกล้องมาเลยสุภา
เอาไว้สักบ่แม่
อืม
สักมีสักเด้อ
โดย บ่ซักลูกบ่ซัก
คุอยู่ข้างนอกอยู่ข้างห้องน้ำนะ ไม่ยังเสร็จแล้วมีตัวยังไง
นี่แหละ
ไม่ไหว
เนี่ย มันจะแง่
ไว้ก่อน แม่
จะแง่นิดหนึ่ง พอคังแล้วก่อน
มันตาย งานมันตายไว้แล้วเหรอ
เดี๋ยวนี้
ที่น้อยก็ลงเห็ดไทยเห็ดหน้าแล้ว
หมดเดือนนี้ฝนตก
อืมเป็นหกแล้วแบบฝนตก เงี้ยผมยังไฟ
ว่าจะมาเบิ่งบุญบั้งไฟอยู่หลายปีแล้วบ่ได้เบิ่ง
ใช่ใช่
มันไม่ใช่
นำมากินไป
มันเป็นบุญแต่ว่ามัน
อืม
บุญบั้งไฟ
อืม
มันอยู่ใช่ปะ
มันเขียน
บ้านโนเพียนนะ
คุณว่า สิขางัวต้อนรับไม่เฒ่าแม่นแม่ย่า
<laughs> มันน้อย
แม่ย่าไปบุญน้องคุณสิขางัวหน่อยให้ ขางัวหน่อยท่า
มันก็แล้วสะแล้วบ่เลี้ยงนะหัวหน่อยตัวนั้น
<laughs> แม่นบ่
มันหูอยู่หัวหน่อยตัวนั้น
อืมจริง
มันก็กินของทั้งหาเนาะ
เดี๋ยวหูเดี๋ยวบ่หูออกมาคันหาตะแกะเล่น
นั่นแหละ
เออถ้าดึงแล้วเกิดบ่ทันมือได้ขาด เจ็บมือบ่มันแหลกออกมาจากหัวนะ
ส้นมาส้นเข้าส้นเข้าแหละเนาะส้นมันผูกข้ออะไร
ถ้าผูกข้อมันคือเงี้ยไม่ไว้เหมือนน้ำฝนเนาะ
อืม อืมดึงหน้าผูกข้อ
ขยื่นแม่มันน่ะนะผูส้นเข้าแล้วเด็กลูกจะเป็นจังเถื่อ
อืม
ยังพามือตบเอา
มาเฮือน ร้ายมือเลยนะนางน้ำตาลนางน้ำพลเพิ่นนะ เอออาบแล้ว แล้วเราไปใส่
ผ่านอันบ่จัก <coughs> บ่ทันได้อันได้ลูกบ่หัวจันนางเหี่ยว
น้ำกิน อยากไปลูกกิน
มือออกไว้สอบมันไม่ได้บะ
ได้คือเก่าแล้วได้โชค
อีด่างน้อยยังกินนมอยู่
ดังหน่อยเลย มันใหญ่แล้วจ้ะ
แล้วออกนมละ
ใหญ่อยู่
ไงก็ดอกไง
ยังกินนมอยู่
อืม
อืม
แก้วแม่ไม่ใช่ แม่มัน ถ้ามันอยู่ลูกมันไม่ลูกมันก็บอกกินนม
นี่ไงแม่ ลูกเขา
นะ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งงานน้องเวิร์กว่าตรงไหนเป็นยังไงเจ้าบ่าว เจ้าเคยใหม่สิรออยู่บ่ ถ้าเบิ่งนำกันว่าตรงไหนให้ยายไปถ่ายให้เบิ่งฮะ
ค่าดอง ค่าดองน้องเวิร์กนะ55,000
เออ
599 บาท
เออให้
พันบาทหนึ่ง
<coughs> มีคำบ่ เออ
พันบาทหนึ่งถึงมือขั้นคอมือ
เออ
แล้วก็มือแต่งนะจ่ายเบิด
เออ
บริข้างไว้
ห้ามกันไม่เนาะไม่อยากเนาะ
หากับย่ำ ย่ำได้ไปได้แต่งกัน
เออบัดมี
หานำกันเออ
เออหานำกันหานำกันแต่ง
หาหมื่นหกหมื่นกันหานำกันได้ประมาณว่า
เออ
เออ ข้ามบาทหนึ่งหานำกัน
ก็คำกับบาทหนึ่ง27 ล้าน
ถ้าพอคลิปหน้าไปลงไง